ทุกๆ ปีผู้คนกว่า 30,000 คนมาเยี่ยมชมคุมบูเพื่อชมยอดเขาที่มีชื่อเสียง ผู้เข้าชมบางคนเดินทางระหว่างโรงน้ำชา เดินทางด้วยกระเป๋าเป้ที่เบา ในขณะที่พนักงานยกกระเป๋าแบกสัมภาระข้ามคืนสำหรับพวกเขา คนอื่นๆ เป็นนักปีนเขาที่เดินทางพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือพวกเขาขณะที่พวกเขากำลังพิชิตยอดเขาที่มีชื่อเสียง เช่น เอเวอเรสต์ ลอตเซ และนุส นักปีนเขา นักเทรคกิ้ง และแม้แต่เจ้าหน้าที่ที่ให้ความช่วยเหลือหลายคนจะล้มป่วยเพราะโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากระดับความสูง เอเวอเรสต์เป็นสถานที่สุดขั้ว นั่นคือสิ่งที่ดึงดูดผู้คนจำนวนมากไปสู่ยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก แต่ระดับความสูงและสภาวะสุดขั้วก็สามารถทำร้ายนักปีนเขาที่ฟิตและพร้อมที่สุดได้ AR ของค่ายเอเวอเรสต์เบสแคมป์อาจดูมีเสน่ห์ แต่งานมักจะไม่เป็นเช่นนั้น ปวดหัว ท้องเสีย ติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบน วิตกกังวล เป็นเรื่องปกติประจำของคลินิก และแม้ว่าทรัพยากรของคลินิกจะขยายตัวอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ก็หนีไม่พ้นความจริงที่ว่าคลินิกจะเปิดตามฤดูกาลที่ตั้งอยู่ในเต็นท์ผ้าใบที่ความสูง 5,300 เมตร เมื่อเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้น แพทย์และเพื่อนร่วมงานต้องแก้ปัญหาด้วยกล่องอุปกรณ์ที่มีอยู่จำกัด สิ่งที่สะดวกที่สุดคือเทปพันสายไฟ เมื่อคุณอยู่ที่ระดับความสูง 5,300 เมตร ยาจะแข็งเป็นน้ำแข็ง ท่อหักเพราะลมเย็นจัด แบตเตอรี่หมด ไม่มีอะไรคาดเดาได้ ER Base Camp ของเอเวอเรสต์ทำหน้าที่ตลอดฤดูกาลปีนเขาในฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งโดยปกติจะมีระยะเวลา 2 เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม มีมัคคุเทศก์บนภูเขาที่กล่าวว่า แม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกขอบคุณสำหรับการดูแลของแพทย์ แต่พวกเขาก็คร่ำครวญถึงโครงสร้างพื้นฐานที่ขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ ของเอเวอเรสต์เบสแคมป์ ซึ่งเอเวอเรสต์ AR เป็นเพียงอีกตัวอย่างหนึ่งเท่านั้น แต่ถึงกระนั้นตั้งแต่เอเวอเรสต์ AR เปิดขึ้น คลินิกก็ได้รักษาผู้ป่วยมาแล้วกว่า 3,000 ราย สิ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด พวกเขาไม่เคยรู้สึกดีเลยที่ระดับความสูงเช่นเอเวอเรสต์เบสแคมป์หรือสูงกว่านั้น ประสบการณ์บนที่สูงก่อนหน้านี้มีค่ามาก นักปีนเขาที่เคยอยู่ที่ระดับความสูงมาก่อนจะคุ้นเคยกับอาการไม่สบายทั่วไปที่มีอยู่ ระดับความสูง พวกเขารู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างความรู้สึกไม่สบายตัวกับสัญชาตญาณเตือนภัย บนเอเวอเรสต์ เป้าหมายคือการป้องกันปัญหา แทนที่จะจัดการในภายหลัง ที่เบสแคมป์ ความวิตกกังวลอาจทำให้อาการแย่ลงกว่าที่เป็นจริง ผู้คนจะไม่รู้สึกเหมือนอยู่บ้านเมื่ออยู่บนที่สูง และหากคุณไม่มีประสบการณ์ ก็เป็นเรื่องง่ายที่คุณจะกลัวและเจ็บป่วย การพูดคุยว่าจะมุ่งไปสู่เป้าหมายหรือไม่เป็นส่วนสำคัญของงาน ในนักปีนเขาที่ไม่มีประสบการณ์ในระดับความสูง จะเกิดข้อสงสัยมากมายเกี่ยวกับความรู้สึกของพวกเขา พวกเขาไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกอย่างไร และพวกเขากลัวความจริงที่ว่าพวกเขาไม่รู้สึกเหมือนอยู่บ้าน แม้จะตั้งอยู่ในโครงสร้างชั่วคราวบนธารน้ำแข็งที่เปลี่ยนรูปร่างอย่างต่อเนื่อง แต่เอเวอเรสต์ AR ก็มีความพร้อมในด้านยาและอุปกรณ์ ยาและอุปกรณ์อื่น ๆ จะได้รับการเติมสต็อกโดยเฮลิคอปเตอร์ นักปีนเขาที่จ่ายค่าคำปรึกษาและค่ายาก็จะให้การบริจาคในแนวทางของเขา เนื่องจากวิธีที่ทำให้คลินิกสามารถอุดหนุนด้วยการดูแลของชาวเปอร์ชาและเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ โดยพวกเขาได้รับการรักษาที่ถูกกว่าที่โรงพยาบาลในกาฐมาณฑุ ตัวอย่างเช่น ฤดูกาลในปี 2018 มีผู้ป่วย 400 รายได้รับการดูแลจากเอเวอเรสต์ AR ผู้ป่วยเกือบ 90% เป็นผู้ชาย และ 60% เป็นชาวเชอร์ปา สาเหตุที่พบบ่อยที่สุดคือการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบน ตามด้วยอาการไอจากที่สูง ในสภาพแวดล้อมที่มีทรัพยากรจำกัด เราจะต้องทำทุกอย่างในสิ่งที่มีให้ได้ผลดีที่สุด การปฐมพยาบาลเบื้องต้นจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเบสแคมป์ ไม่ว่าจะเป็นบนเอเวอเรสต์หรือมนัสลู